วิกฤตโควิด -19 ส่งผลกระทบต่อหลายอาชีพในเขตเทศบาลนครแม่สอดค่ะ
ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่บริเวณตลาดพาเจริญและเขตเทศบาลนครแม่สอด เพื่อตรวจสอบข้อมูลจากหลายๆอาชีพเกี่ยวกับการที่ได้รับผลกระทบในช่วงไวรัสโควิด -19 กำลังระบาดอยู่ในขณะนี้ โดยได้สอบถามนายอนันทาพันธ์ผู้ประกอบอาชีพขับมอเตอร์ไซค์รับจ้างประจำอยู่วินตลาดสดพาเจริญได้ให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวว่า เนื่องจากในช่วงนี้มีผู้คนสัญจรน้อยมากส่งผลกระทบให้ในบางวันนั้นไม่มีรายได้เลยส่วนเพื่อนที่ประกอบอาชีพเดียวกันบางคนต้องหยุดอยู่กับบ้าน เพราะถ้าออกมาก็ไม่มีผู้โดยสารต่างจากนายวิบูลย์วงตะ ผู้ขับรถโดยสารประจำทางหรือรถสองแถวจากบ้านแม่ละเมา ถึงตลาดพระเจริญแม่สอดได้บอกว่า ตนเองนั้นขับรถโดยสารประจำทาง มีผู้โดยสารคนถึง2คนเท่านั้นในแต่ละวันขาดทุนมากๆ แต่ก็ด้วยหน้าที่ยังต้องสัญจรไปมาทุกวัน มาสอบถามอาชีพค้าขายลอตเตอรี่กันบ้างจากการสอบถามนางยุพินตุ้ยเต็มวงเปิดแผงขายลอตเตอรี่อยู่บ้านเลขที่ 344/1 ถนนอินทรคีรี เขตเทศบาลนครแม่สอด ตอนนี้ส่งผลกระทบมากเนื่องจากกองสลากได้ประกาศงดการออกสลาก2งวด จึงทำให้ไม่มีรายรับ แต่ยังคงมีรายจ่ายตายตัว เช่น ค่าเช่าแผงเป็นต้นและยังฝากถึงพ่อค้าแม่ค้าลอตเตอรี่ขาจร ที่ไม่มีแผงเช่าวิธีการเดินเท้าในการขายลอตเตอรี่ให้ป้องกันตนเองโดยการสวมหน้ากากอนามัยและหมั่นล้างมือบ่อยๆ ส่วนทางเทศบาลนครแม่สอดได้แจ้งให้ผู้ที่เดินทางเข้ามาในพื้นที่ ให้มารายงานตัวและแจ้งรายชื่อเพื่อกักตนเองเป็นเวลา 14 วัน ได้ที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลนครแม่สอด สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทางหมายเลขโทรศัพท์ 062 310 7173 062 310 7174 062 310 7201 และ 055 531 229 ต่อ 1612 หรือ 1613 ทุกวันเวลา 8 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา และติดต่อ 1669 หรือทาง LINE Official ตลอด 24 ชั่วโมง
อยากขอถามหน่อยค่ะว่าเกี่ยวกับวิกฤตโควิดเนี่ยค่ะ อาชีพของการขับมอเตอร์ไซค์รับจ้างเนี่ยค่ะ มันมีผลกระทบมากน้อยขนาดไหนคะ
อ๋อกระทบมากนะครับ เพราะว่า บางวันเนี่ยเราประมาณ9 โมงกว่าเนี่ยเราจะวิ่งประมาณได้4-5 เที่ยวแล้วแต่วันนี้ยังไม่ได้สักเที่ยวเลยครับ
ค่ะ วันนี้ยังมาได้สักเที่ยวเต้เลยบอกคะ
ยังเลยครับ มันมากัน3 คันอยู่วันนี้มากันน้อยมากเลย
อ๋อหมายถึงผู้ที่ทำอาชีพขับรถรับจ้างวันนี้มากันแค่3 คันเอง
3 คันเองครับ
ปกตินี่ในหนึ่งวินนี่มีกี่คันคะ
มีทั้งหมดนี่มี27 คันนะแบ่งกัน2 ฝั่ง
27 คันแต่เจ้านี้เพิ่งมา3 คัน
3 คันเอง
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
บางทีก็หยุดบางทีก็ บ่มีสักคันบางทีก็ ตลาดนี่ก็ขึ้นมาคัน2 คัน
รายได้ปกตินี่ในหนึ่งวันนี่เราขับรถรับจ้างนี่ได้ประมาณเท่าไหร่
ทั่วไปนี่ประมาณ300ขึ้นไป
300ขึ้นเนาะ
แต่โควิดมานี่บางทีบ่ถึง100เลย
มีบ่ถึง100เตื้อ
มาได้แล้วก็มี
บ่ได้เลยก็มีบอกบางวัน
บางทีก็มาได้เลย
ค่ะค่ะขอบคุณเจ้านะ